ครูเป็นอีหยังเกาะ
ลูกค่ะเร็ว
คุณครูก็อยากเล่นเฮือนหน่อยตะโดนแล้วล่ะมา
นี่นะ
ครับพี่หยังขายแน่
โอ้ย ก่อน นี่
อ้าว
เบคอน เบคอนทั้งไหนเอาอัน
ได้เบคอน
นี้ กินอาหารหมา
อันนี้น่าจะเป็นปลาท่องโกนะ
ตั้งอาหารหมา
ใช่เหรอ
อาหารหมาตู้เนี้ย
สีขายอีหยังนี่
ลูกค้าโบลูกค้าดาคืออาหารคนมั่วกินฮับโดนัทเอาไว้เป็นลูกค้า
เอาแล้วมีหยังขายแน่ครับ
นี่นำโคครับโดนัทนะ
เอาโดนัทสตรอเบอรี่มีบ่
โดนัทรสสตรอเบอรี่นี่ค่ะตอบช็อกโกแลต
โอ้ถ้าสั่นเอาโดนัทช็อกโกแลตอันนึงแล้วก็เอาน้ำโค้กแก้วนึง จักบาทนี่
บาทเก่า
10 บาท
เอา โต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 
อ่ะเก็บจานพ่อค้า มา
ตาโตโตโตอาที่ได้เก่าครับ
ป๊าดขายถือแห้ง10 บาทมีหยังแน่นี่พ่อค้า
ปลาต้องโกหับน้ำประคอครับโดนัทรสช็อกโกแลต
โอเคจ่ายเงินครับ ตังตังอันนี้คืออะไร
หาหมา ตาลูหมา หมาต้องกินลูกหมี